ขอบคุณนะครับที่ทำเพื่อกองเชียร์ของเราวันนี้ คุ้มค่ากับการพิสูจน์ตัวเองของดัสกรทองเหลาว่าคือมือหนึ่งของเมืองไทยอยู่
ก็ขอบคุณครับเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยเล่นในวันนี้แล้วก็กองเชียร์ที่ส่งเสียงเชียร์ตลอดทั้ง 90 นาทีแม้ว่าเราจะเหลือผู้เล่น 10 คน ก็ถือว่าวันนี้ทุกคนสู้อย่างสุดความสามารถแล้วจริงๆก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเชียร์แล้วก็อุลตร้าเมืองทองที่ข้างสนามแล้วก็อยู่ที่บ้านนะ
ครึ่งหลังทำยังไงถึงยืนหยัดอยู่ได้เราเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าทุกคนทำงานหนักเล่นดีทั้งทีมมีเคล็ดลับยังไง
แน่นอนว่าการทำงานของแต่ละคนเนี่ยมันมี หน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วคือเรารักษาหน้าที่ของตัวเองก็พอแล้วก็ทำตามที่เราได้วางแผนไว้ที่โค้ชได้บอกอะไรมันก็เป็นสิ่งที่เราวันนี้เราทำได้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เราทำสำเร็จด้วยแล้วก็การที่เราเล่น 10 คนแล้วเราเก็บ 3 แต้มมาถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมันก็ขอบคุณ TOT ที่เตรียมทีมมาดีมากเลยวันนี้เป็นทีมที่ดีอีกทีมหนึ่งเหมือนกัน
จริงๆดัสกรทองเหลาเล่นดีมาหลายต่อหลายนัดแล้วใช่ฟอร์มเดิมของโก้หรือยัง
ผมก็ยังเหมือนเดิมครับผมก็ยังสู้เพื่อทีมเหมือนเดิมไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะถ้า ผมทำเต็มที่ทีมชนะก็พอแม้ว่าเราจะเล่นดีหรือไม่ดีขอให้ทีมชนะก็พอ
ของจริงประสบการณ์การมาเยือนที่นี่ของมงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ซีซั่นที่แล้วถูกไล่ออกแต่วันนี้ก็พิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ให้เห็นว่าตั้งหน้าตั้งตาเล่นแล้วก็ทำได้ดีเลย
ครับก็มัน มีจุดเปลี่ยนหลายหลายอย่างครับวันนี้ก็ตอนแรกก็นำ2-0ก็สบายๆแต่แบบพอโดนแดงปุ๊บเราก็แบบเริ่มต้องมาเล่นเกมรับต้องแบบมาตั้งสมาธิกันใหม่อะไรเงี้ยก็วันนี้ขอบคุณกองเชียร์เพราะแบบเล่นแบบ10คนตั้งแต่ครึ่งแรกมันไม่ง่ายเลยครับเพราะว่า เราต้องแบบ ถ้าเราไม่ได้กำลังใจจากกองเชียร์เงี้ยเราก็แบบคงแบบแย่ครับวันนี้ครับต้องขอบคุณจริงๆครับกองเชียร์ที่มาเยอะมากวันนี้ครับ
คว้า3คะแนนได้
ครับผมครับ
รูปเกมครับพี่การตอนแรกเหมือนจะสบายๆนะ
ครับก็ตอนแรกก็เกมมาอยู่ในมืออยู่แล้วตอนนี้เป็นธรรมดา เราเหลือผู้เล่นน้อยกว่าเขาอยู่คนหนึ่งเหลือ10คนก็เล่นอีก50กว่านาทีนะครับก็เป็นเกมที่ยากลำบากเล่นชั่วโมงหนึ่งนะครับก็ถามว่านักเตะทำได้ดีไหมทำได้ดีเก็บบอลได้ดีและสามารถ 11-10 สู้ได้แล้วก็ผลการแข่งขันมันก็ชนะด้วยอย่างที่บอกครับว่า นักเตะตอนนี้ มีความฟิตแล้วก็มีสภาพร่างกายจิตใจที่ดีเพราะนั้นผมคิดว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปก็คือมันจะดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับทีม
ลูกแรกของดัสกรทองเหลาในสีเสื้อรูหลังๆเขาก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเขากลับมาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ครับใช่ครับก็โค้ชอย่างที่บอกครับโค้ชดูจากการซ้อมนะครับซึ่งซ้อมมาเนี่ยลูกฟรีคิกเนี่ยหลังจากซ้อมเสร็จแล้วเนี่ย โก้เนี่ยจะเป็นผู้เล่น1ใน 7-8 คนที่อยู่ซ้อมต่อเรื่องลูกฟรีคิกซึ่งโค้ชก็เห็นว่าเขาสามารถทำได้ดีอันนี้ก็ตัดสินใจเขาเป็นคนยิงฟรีคิกแล้วซึ่งผลในที่เห็นลูกแรกที่เปิดสกอร์มาสวยมากครับ
อย่างมาริโอครับเคยมีบทเรียนจากการโดนใบเหลืองแล้วใบแดงมาแล้วครั้งนี้เราจะมีวิธีบอกเขาหรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะพี่การ
สโมสรคงต้องมีมาตรการอะไรสักอย่างหนึ่งดำเนินการกับการกระทำผิดครั้งนี้ไม่ว่าเขาจะลืม
ทำประตูได้
หรือทำประตูได้เลยก็ตามแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็ยอมรับเป็นความผิดเพราะนี่หลังจากเริ่มแข่งเขาก็จะบอกขอคุยกับนักเตะด้วยกัน ผมบอกขอ2 นาทีก็คุยในห้อง locker room ก็อย่างที่บอกครับว่าเขาแต่ยังไงก็ตามสโมสรไม่นิ่งดูดายคงก็ต้องมีมาตรการลงโทษเขาเป็นเรื่องเป็นราว
ครับแต่วันนี้หลายๆคนเหลือตัวผู้เล่น10คนแต่ทำผลงานได้ดีมากๆ
ใช่ครับทุกคนช่วยกันนั่นคือสิ่งที่ออกมาคือทุกคนช่วยกันทุกคนต้องวิ่งมากกว่าเดิม 20% แน่นอนแต่ สิ่งที่โชว์ให้เห็นคือทีมสปิริตเราแข็งกล้ามากแล้วก็มุ่งมั่นในชัยชนะจนได้ผลการแข่งขันที่ดีครับ
ครับและกองเชียร์ด้วยนะฮะ
กองเชียร์วันนี้เยอะครับว่าถ้าไม่ได้เสียงกองเชียร์ที่เข้ามาช่วยอย่างทุกวันนี้ก็แย่เห็นหลายๆคนทำท่าจะหมดแรงเวลาได้ยินเสียงกองเชียร์ตะโกนมาเมืองทองเมืองทองมันก็แบบคือเหมือนแข่งในบ้านเราอะแล้วสนามนี่สนามที่บรรยากาศดีติดขอบมากเพราะนั้นเวลาเราได้ยินเสียงกองเชียร์มันเหมือนอยู่ในบ้านเราเพราะนั้นเราก็มีแรงเพิ่มขึ้นอีกมีแรงที่จะเล่นเพิ่มขึ้นอีกครับ
ก็มีเวลาเตรียมตัวสำหรับเกมหน้า7วันนะฮะนักเตะหลายต่อหลายคนได้ recovery ร่างกายนะฮะ
ครับก็ได้ recovery ร่างกายด้วยแล้วก็วันอังคารก็จะมีการ test fit ด้วย อีกครั้งหนึ่งเพราะใน7วันนั่นเองพอมีเวลาที่จะทำอะไรก็คือในวันอังคารประมาณ4 โมง 4 โมงครึ่งจะมี fitness test ที่สนามด้วยเพราะนั้นในช่วงนี้ก็จะในช่วงที่ recovery ร่างกายกลับมาแล้วก็ test ถึงความฟิตในแมตช์ต่อๆไปเพราะนั้นต่อไปเนี้ยเนื่องด้วยว่าอยากให้รู้กันว่าตอนนี้ AFC หมดไปแล้วเราก็ยังมีเวลาที่จะเตรียมทีมที่จะทำอะไรได้เยอะขึ้นมีเวลาที่ recovery ทีมได้ครับ